สวัสดีค่ะ ดีพีประดับยนต์ค่ะ วันนี้เราอยู่กับ Rocco นะคะ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ ก่อนเราจะนะคะทำการเปลี่ยนเราก็จะมาถอดกันก่อนนะคะน็อตสองตัวบนขอบหน้าปัดแบบนี้เอาออกมานะคะน็อตพลาสติกพยายามขันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้มือเรานะคะ ดึงค่ะอ่าดึงเสร็จแล้วชิ้นนี้นะคะ ออกมาแค่นี้ก็พอแล้วนะคะคาดเอว เรียกคาดเอวไหมคาดหน้าแล้วกันอยู่ข้างหน้านะคะ ค่อยๆค่อยๆชุบนะคะ ทีละนิด นะคะ ขออภัยนะคะแม่คะใช้ข้างนี้แล้วกันถุงมือหมดนะคะ <laughs> ได้ข้างเดียวนะคะเออเพื่อการไม่เป็นรอยนะคะ ก็ค่อยๆประคองออกมานะคะ อ่านะคะ เมื่อคาดเอวออกไปแล้วนะคะ ช่องเก็บของนะคะ งัดตรงๆนะคะ ดึงออกมาค่ะ อ่านะคะ ออกมาแล้วนะคะ ช่องเก็บของออกมาแล้วตรงนี้แอร์ค่ะ ค่อยๆงัดนะคะ ดึงออกมานะคะ มันอมเขี้ยวกันอยู่นะคะ ระวังนะคะ อ่าออกมาเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นน็อตหนึ่งสองสามสี่ถอนออกมาค่ะ น็อตหลุดออกมาแบบนี้นะคะ หลุดออกมาแบบนี้แล้วทำไงสบายๆค่ะ เป็นปลั๊กแบบนี้เราเอาปลั๊กตรงมาสวมเลยค่ะ อ่าปลั๊กตรงเสียบลงไปแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาจอมาเสียบกันเลยค่ะ ง่ายไหมคะวิธีติดตั้งจอ Revo Rocco นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เสียบปลั๊กไม่ต้องตัดต่อนะคะ ไปเอาจอมาใส่กันค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่จอประกอบลงไปปลั๊กตรงแบบนี้ฟิล์มอย่าเพิ่งเอาออกนะคะ เราก็จะนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ โชว์ อ่า ค่อยๆเก็บงานนะคะ ทีนี้มาดูก่อนนะคะว่าใช้อะไรได้บ้างอ่ะขออนุญาตเอาออกแค่นี้เห็นไหมคะ อู้จอ ไอ พี เอส นะคะ คมชัดมากๆนะคะ control พวงมาลัยเสียงได้เพิ่มเสียงได้ปกตินะคะทำทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ทีนี้มาถึงกล้องถอยค่ะเหยียบไว้นะคะ อ่ากล้องถอยนะคะ เห็นไหมคะ ภาพถอย ชึบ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 เห็นไหมคะ ภาพ นะคะกดค้างกดนี่ตั้งค่าแสงได้ด้วยนะคะ นี่คมชัดเลยค่ะ ปล่อยมือได้เลยค่ะ อ่าเห็นไหมคะ กล้องถอยจะให้เล่นเพลงไปด้วยก็ได้นะคะ ว่างนะ อ่าจอคมชัดมากๆ อันนี้มันย้อนแสงนะคะ ย้อนแสงจากข้างหลังร้านนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะ ง่ายนิดเดียวเองสำหรับการติดตั้งจอ Android ขนาด สิบ นิ้วกับ Rocco นะคะ ส่งงานแล้วไปแล้วนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากรู้ว่าจอทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปติดตามไลฟ์การใช้งานนะคะ ผ่านช่อง Facebook เพจ ดีพีประดับยนต์ของแม่ค้านะคะ เราจะได้รู้กันว่า เอ๊ะเจ้าจอตัวนี้แรมสอง รอมสามสิบสองทำอะไรได้บ้างเร็วแค่ไหนนะคะ ไปดูกันได้เลยนะคะ ที่ Facebook ดีพีประดับยนต์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ